สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสุโชติครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ พี่มิง
ครับได้ยินเสียงนะครับ
ค่ะ พี่มิงคะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะเมื่อวานเราก็เจอกัน
โอเค ครับ
<laughs> วันนี้เราก็ถามถึงตลาดภาพรวมของตลาดอีกทีหนึ่งค่ะในวันศุกร์เนี้ย
ครับ ครับ ก็สำหรับภาพรวมตลาดหุ้นวันนี้เนี่ย ดูแล้วก็คงจะเป็นลักษณะที่ต้องอาจจะพักเบรกต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับ เมื่อวานผมบอกแล้วว่าน่าจะพักเบรกบ้างนะครับ
อืม
วันนี้ก็เป็นการพักตามคาดต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่ปัจจัยต่างๆเนี่ยก็ยังยังรออยู่นะครับ หลายๆเรื่องมันยังไม่ได้มีอะไรที่มีความคืบหน้าอย่างมีความชัดเจนมากนักนะครับ แต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องที่ เป็นเรียกว่าเป็นพัฒนาการเชิงบวกแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ก็คือในเรื่องของทางฝั่งยุโรปนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีทางนายกของทางอิตาลีนะครับไปเยือนทางสหรัฐนะครับ
อืม
แล้วก็บังเอิญว่าทางคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยออกมา ผ่านสื่อโซเชียลของเขานะครับว่ามีความหวังที่จะดีลกับยุโรปได้มากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เลยอาจจะเป็นเรียกว่าเป็นพัฒนาการที่ดีขึ้นนะฮะในเรื่องของการเจรจาทางการค้าระหว่างยุโรปกับสหรัฐนะครับแต่ปัจจัยอื่นๆเนี่ยยังเป็นภาพที่ยังรออยู่หมดเลยนะครับ
อืม ค่ะ
แม้ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยทางยุโรปนะฮะธนาคารกลางยุโรปเขาลดอัตราดอกเบี้ยลงมาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อประคับประคองแล้วกันนะครับ แต่ก็จะเห็นว่าไม่ได้มีผลกับตลาดสินทรัพย์เสี่ยงมากนักในเช้าวันนี้นะครับเพราะลักษณะตอนนี้เนี่ยเหมือนกับทุกคนรอความคืบหน้ามากกว่านะครับ
อืม
ซึ่งสำหรับประเทศไทยเองนะครับ เลื่อนการเดินทางไปสหรัฐนะครับจากเดิมที่ตั้งใจไว้ว่าจะเริ่มเดินทางไปเจรจาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
อ๋อ
อืม
ก็ขอเลื่อนไปนะครับ ก็จะคงจะเริ่มเปิดการเจรจาตามบัตรคิวที่ได้เนี่ยวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนเลยก็คือสัปดาห์หน้านะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็เหมือนกับตลาดเนี่ยรอข่าวนะรอข่าวนะครับรอข่าวเพื่อสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็บังเอิญว่านะครับบังเอิญว่ามันก็มีข่าวที่อาจจะ ไม่รู้จะเป็นลบดีไหมนะฮะหรืออาจจะเป็นมุมที่เป็นบวกก็ได้นะครับก็คือแบงก์ชาติเนี่ยเมื่อวานแบงก์ชาติมีการแถลงนะครับแล้วก็มีการปรับนะครับเรียกว่าคาดว่า
ค่ะ
จี ดี พี นะครับปีนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการปรับลงมาให้ต่ำกว่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นเป้าหมายเดิมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่าอาจจะเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นนะฮะสิ่งที่เราเห็นช่วงสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมีโฟลว์ต่างชาติซื้อพันธบัตรไทยเยอะมาก
อืม
ไม่
อืม
ครับ
ได้เข้าตลาดหุ้นนะฮะไปเข้าตลาดพันธบัตรไทย
อืม
นะครับแล้วก็ทำให้บอนด์ยิลด์ไทยเนี่ยลงมาสวนกับทางสหรัฐนะครับตรงนี้มันส่งสัญญาณสอดคล้องกับทางแบงก์ชาติที่เตรียมที่จะปรับเป้า
อืม
จี ดี พี ลงเนี่ยเพราะอะไรนะฮะมันจะสอดคล้องกันว่าการประชุมของแบงก์ชาตินะครับที่ประชุมกนง.นะฮะปลายเดือนเมษายนนี้เนี่ยเริ่มมีความหวังว่าแบงก์ชาติอาจจะพิจารณาลดดอกเบี้ย นะครับมีความ
ครับ
อืม
หวังนะฮะแต่ว่าถ้าไม่ลดก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็เบื้องต้นต้องบอกว่าเราไม่ได้คิดว่าจะลดเดือนเมษายนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผลจาก trade war มันยังไม่นิ่งนะครับแต่ว่าดูจากสถานการณ์ตลาดตอนนี้เนี่ยมี flow เข้ามาที่พันธบัตรนะครับแล้วแบงก์ชาติทำท่าจะลด จี ดี พี growth นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสอดคล้องกันว่าลุ้นเนี่ยลุ้นว่าแบงก์ชาติจะลดดอกเบี้ยมันก็เลยสะท้อนมาวันนี้นะครับว่า หุ้นตัวที่เคยขึ้นมาก่อนหน้านี้พวกส่งออกนิคมเนี่ยเริ่มเบรกเบรกนะครับแต่วันนี้ตัวที่นำขึ้นมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มที่เชื่อมโยงกับดอกเบี้ยคืออสังหาริมทรัพย์และกลุ่มเช่าซื้อนะสองกลุ่มนี้นะฮะเริ่มส่งสัญญาณบางอย่างว่า
อืม
ตลาดเริ่มมองว่าแบงก์ชาติอาจจะมีการพิจารณาเรื่องของดอกเบี้ยเร็วๆนี้นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นมุมที่ว่าต่างประเทศยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้ามีคืบหน้าเล็กน้อยนะครับในไทยกึ่งๆนะครับอาจจะเป็นลบเล็กน้อยแต่ว่ามีความหวังในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับมันก็เลยทำให้ตลาดหุ้นไทยตอนนี้เนี่ยเป็นภาพที่พักเพื่อรอสัปดาห์หน้ากันนะครับพักเพื่อรอสัปดาห์หน้ากันนะครับมาดูในเชิงกราฟประกอบกันบ้างนะครับมาดูกราฟกันนิดนึงนะฮะเมื่อวานนี้เนี่ยผมประเมินไว้นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าต้องรอเบรกนะครับหุ้นไทยถึงจะขึ้นได้นะครับเบรกตรงไหนนะฮะตรงนี้นะครับจุดที่เขา
อืม ค่ะ ค่ะ
sideway เป็นกรอบสามเหลี่ยมนะครับถ้าเราเปิดกราฟแบบเป็นรายหกสิบนาทีจะเห็นชัดกว่านี้นะฮะอันนี้กราฟรายวันก็เห็นนะครับจุดเนี้ยนะครับจุดที่บริเวณหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดนะฮะ หนึ่งหนึ่งสี่หกจุดแปดหกคือหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดนะครับผมขีดเส้นแดงไว้ให้ถ้าวันนี้ยืนเหนือหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดนะครับซึ่งตอนนี้ดัชนีอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งสี่สี่จุดห้าศูนย์ นะครับขออีกสักสามจุดนะครับยืนเหนือหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดขึ้นไปเนี่ยจะเป็นการเบรกกรอบนะฮะ
ครับ
step ที่หนึ่งนะครับและจุดที่สองซึ่งผมว่าน่าจะไม่มีนัยยะนะครับถ้าเบรกกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้ได้นะครับ step ถัดไปคือจุดกึ่งกลาง Bollinger Band ตรงหนึ่งหนึ่งห้าหกถ้าเบรกผ่านได้จะมีนัยยะทันทีนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดและหนึ่งหนึ่งห้าหกคือแนวต้านสำคัญนะครับที่ต้องผ่านให้ได้ถ้าผ่านได้จะดีเลยนะครับแต่ถ้ายังผ่านไม่ได้นะครับในส่วนของแนวรับนะครับในส่วนของแนวรับขออนุญาตขยายนะครับให้เห็นภาพนิดนึงเป็นกราฟหกสิบนาทีนะฮะก็จะเห็นนะฮะว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ผ่านตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการพักลงมาอยู่ในกรอบของสามเหลี่ยมที่เขาแกว่งตัวอยู่นะครับก็อาจจะมองแถวๆบริเวณหนึ่งหนึ่งสามห้าบวกลบนะครับบริเวณนี้นะครับหนึ่งหนึ่งสามห้าก็จะเป็นแนวรับนะครับแล้วก็กรณีเลวร้ายจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์
อือฮึค่ะ
ครับ
นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ trade war นะครับตรงบริเวณหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าถ้าตัวเลขกลมๆก็หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ถ้าหลุดตรงนี้ถอยก่อนนะครับอ่า pattern ที่พยายามมาก่อนหน้านี้ที่เปิด gap ตรงนี้เนี่ยอาจจะ fail นะครับแล้วก็ต้องกลับลงไปเริ่มกันใหม่นะครับข้างล่างแถวๆบริเวณสักหนึ่งหนึ่งอ่า
อืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดนะครับเพราะฉะนั้นภาพของ SET Index ตอนนี้เนี่ยผมมองค่อนไปทางด้านบวกมากกว่าด้านลบนะครับก็คือความหวังเรื่องของแบงก์ชาติลดดอกเบี้ยแต่ว่าก็เผื่อไว้นิดนึงนะครับเผื่อมันมีอะไรไม่คาดฝันนะครับถ้าเกิดว่าหลุดตามแนวรับก็อาจจะต้องถอยก่อนนะครับ
อือฮึ ค่ะ อืมค่ะ
ระหว่างน้ำหนัก
อืม
ต่อหุ้นไทยเรื่องของลดดอกเบี้ยกับเรื่องของผลการเจรจากลางสัปดาห์หน้าครับอันไหนน่าจะกระตุ้น SET ได้ได้มากกว่ากันครับ
ครับ ถ้าพูดถึงสัปดาห์หน้าดอกเบี้ยฮะเพราะว่าการเจรจาเนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนเห็นภาพเหมือนกันหมดเลยนะฮะว่า
ครับ
รอบแรกไม่สำเร็จแน่นอน
อืม
อืม
นะฮะญี่ปุ่นรอบแรกก็ไม่สำเร็จนะครับต้องนัดกันใหม่
ครับ
นะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆประเทศรอบแรกไม่สำเร็จนะครับต้องไปนัดกันใหม่แต่ว่าแน่นอนนะฮะ ด้วยความที่เป็นรัฐบาลเนี่ยยังไงกลับมาก็ต้องมีการเปรยว่า ได้มีข้อเสนอที่ดูดีนะครับยังไงก็ต้องมีคำโปรยที่เป็นด้านบวกนะครับแต่ว่าเรื่องของดอกเบี้ยผมว่ามีผลมากกว่า
อืม
ถ้าเรามองแค่สัปดาห์หน้านะฮะ
ครับ
อือฮึ
ถ้าเรามองแค่สัปดาห์หน้า แต่แน่นอนถ้าเกิดว่าเรามองภาพระยะสัก เก้าสิบ วันในกรอบเนี่ยนะเรื่องการเจรจาการค้าเนี่ยสำคัญกว่านะครับแต่ว่าถ้ามองกันแค่สัปดาห์หน้าเรื่องดอกเบี้ยจะมีน้ำหนักนะครับ
อือฮึ
แล้วก็มีคนสงสัยว่าด้วยเอาพูดถึงทรงกราฟนะครับ
อือฮึ
ตอนนี้กราฟมันน่าจะพ้นจุดต่ำสุดไปจริงๆหรือยังครับ
อะไรนะครับอีกทีหนึ่ง
กราฟทางเทคนิคอะครับหุ้นไทยพ้นจุดต่ำสุดไปหรือยังครับ
เอ่อตอบยากนะฮะตอบยากนะครับถามว่าพ้นจุดต่ำสุดหรือยังนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยถ้าเรื่องของ
อืม
valuation เนี่ยผมว่ามันน่าจะต่ำสุดไปแล้วนะครับแต่ว่าถามว่าทำไมผมถึงบอกว่าตอบยากนะครับเพราะนะฮะถ้าเกิดว่าปลายเดือนเมษายนนะฮะมันยังมีอีกไฮไลท์หนึ่งที่ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้แต่ว่ารอบนี้ไม่ได้พูดเนี่ย
ครับ
คือตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐไตรมาสที่หนึ่งอาจจะติดลบ
อืมครับ
นะครับเป็นการรายงานแบบเบื้องต้นนะฮะยังไม่ใช่ขั้นสุดท้ายนะครับเป็น prelim นะฮะเบื้องต้นนะครับสิ้นเดือนเมษายนซึ่งจะใกล้กรอบการ ประกาศเรื่องของที่ประชุมกนง.พอดีนะครับ ถ้าแบงค์ถ้าเศรษฐกิจสหรัฐติดลบเนี่ยมันจะกลายเป็นนับหนึ่งของโอกาสเกิด recession สหรัฐ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องติดตามนะฮะตอนนี้โมเดลของเฟดเนี่ยนะครับสาขาแอตแลนตาคาดการณ์ว่าอาจจะติดลบนะฮะประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ตอบว่าต่ำสุดหรือยังตอบยากนะครับแต่ถามว่าต่ำมากพอที่จะซื้อหรือยังนะครับทยอยซื้อได้นะฮะทยอยซื้อได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหลายๆมุมที่ผมน่าจะเคยพูดในรายการไปแล้วในมุมของ
ครับ อ่า
พี อี แต่วันนี้ผมก็อยากจะมองในมุมของในช่วงของ price to book นะฮะมาดูกราฟ price to book นะฮะย้อนไปไกลๆนะฮะอันนี้ขอเป็นกราฟ monthly เลยก็ได้นะครับ เอ่อตอนนี้เนี่ย หนึ่งจุดศูนย์หก เท่า book
ครับ
นะฮะ หนึ่งจุดศูนย์หก เท่า book สำหรับ SET Index นะครับแล้วก็ตอนโควิด สิบเก้า นะฮะตอนนี้เนี่ยตอนนั้นเนี่ย หลุดแล้วนะครับตอนในตอนนี้ต่ำกว่าตอนโควิดแล้วนะครับตอนโควิดยังแค่นี้เองนะตอนนี้หลุดต่ำกว่าโควิดแล้วนะครับย้อนกลับไปอีกนะครับตอนที่เกิดวิกฤตการเงินนะครับแล้วดึงเงินกลับกันทั้งโลกเนี่ยตอนปี
ครับ
สองพันแปด เนี่ยต่ำ book หน่อยนึงนะครับประมาณสัก ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเก้า
อ่า
เท่าของ book นะครับตอนนั้นเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ที่มันต้องแรงกว่าตอนนี้แน่นอนแหละเพราะว่าเอ่อตอนปีก่อนปี สองพันเจ็ด เนี่ยมี flow เข้าประเทศไทยเยอะนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมีการไหลออกของ flow แบบรุนแรงมันก็เลยทำให้มีจังหวะ error ที่ต่ำหนึ่งเท่า book นะครับแต่ผมเชื่อว่ารอบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นแค่ลักษณะการซึมลงเนี่ยนะด้วย
ครับ
valuation ตอนนี้แล้วก็สถานการณ์ทุกอย่างที่มีโอกาสลดดอกเบี้ยเนี่ยโอกาสต่ำหนึ่งเท่าน่าจะน้อยนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
downside ของ SET Index เนี่ยถ้าดูจาก price to book เนี่ยก็น่าจะแบบสัก หกเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากตรงนี้นะ
ครับ
ค่ะ
ครับผมก็เลยมองว่า downside เรียกว่าน้อยแล้วกันนะครับแต่ถามว่าต่ำสุดหรือยังเนี่ยตอบยากนิดนึงก็ต้องรอดูว่ามันจะมีโอกาสเกิด recession อีกตามมาอีกหรือเปล่านะครับ
อืมเข้าใจแล้วครับ
อืม อือฮึค่ะก็ขอไปดูในส่วนของ mai กันบ้างนะคะภาพรวมวันนี้เขายังตามเซ็ตไหมคะ
ครับมาดูกราฟ เอ็มเอไอนะฮะอันนี้เนี่ยเมื่อวานนะฮะถ้าจำได้นะครับผมพูดกับน้องไว้แล้วว่าถ้าผ่านตรงนี้จุดกึ่งกลาง
ค่ะ
Bollinger Band นะครับ
ค่ะ
ตรงบริเวณ สองสี่สอง แล้วก็เป็นจุด count back line สามวันตรงนี้นะครับ สองสี่สอง เนี่ยหรือ สองสี่สาม เนี่ย จะทำให้ mai ขึ้นไปเล่น band บนทันที ซึ่งเป็นไปตามคาดนะครับ แรงกว่าเซ็ตเลยนะครับ
อืม
พอเขาเบรกตรงนี้
ค่ะ
สองสี่สอง สองสี่สาม นะฮะ กลายเป็นขึ้นไปเล่น band บนนะครับ band บนตรงนี้เนี่ยก็จะมีแนวต้านตรงนี้ก่อนนะครับอ่าตรงนี้นะครับ สองห้าสี่ นะสองห้าสี่ นะครับตอนนี้กำลังจะขึ้นไปทดสอบแล้วนะครับ อีกนิดนึงนะครับ อีก สี่ จุดนะสองห้าสี่ ก็จะเป็นแนวต้านแรกนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าโมเมนตัมยังไปได้ต่อเนี่ย ผมอยากให้ดูแนวต้านสำคัญตรงนี้สำหรับ mai นะครับ ก็จะอยู่ตรงบริเวณสัก สองห้าแปด นะเพราะฉะนั้นการที่เขาขึ้นมาเล่น
ครับ
band บนเนี่ย ก็จะมีแนวต้านอยู่ตรง สองห้าสี่ และ สองห้าแปด สำหรับดัชนี mai นะครับ แล้วก็ในส่วนของแนวรับเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการพักลงมาระหว่างทางบ้างนะครับ
อืม
แนวรับจะอยู่แถวบริเวณสักตรง สองสี่ห้า นะครับ สองสี่ห้า นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับสำหรับ mai ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
โทษทีนะฮะ ตอนนี้เอ่อสองอ่าสองสี่ห้าถูกแล้วครับ โอเค
อืมโอเคค่ะค่ะขอไปดูในเอ่อส่วนของ mai ก็คือตัวแรกค่ะ ที มิว ค่ะ
ครับ ตัว ที มิว นะฮะ
ค่ะ
ตัว ที มิว เนี่ยช่วงนี้เนี่ยที่ลงมาแรงๆเนี่ยฮะอีกามาหลายตัวเนี่ยนะครับ ถือว่าแรงกว่า mai ทั่วไปนะครับ เมื่อกี้ดัชนี mai จะเห็นว่าลงเริ่มเริ่มหยุดโมเมนตัมการลงเริ่มหยุดนะฮะ แต่ ที มิว เนี่ยโมเมนตัมการลงเนี่ยมันเพิ่งเริ่มเกิดเมื่อเดือนสองเดือนที่ผ่านมานะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าตอนนี้เนี่ยโมเมนตัมคือภาพใหญ่เนี่ยคือขาลง เพียงแต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งของเขาในช่วง
ครับ
หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนเขาหาจุดต่ำของตัวเองเจอนะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องของ valuation เนี่ยแหละหลักๆนะครับ เพราะว่าถ้าดูกราฟแบบขยายไปกราฟ monthly เลยเนี่ยเขาหลุดตั้งแต่ต่ำที่สุดตั้งแต่ ไอ พี โอ แล้วนะครับ ต่ำที่สุดตั้งแต่ ไอ พี โอ แล้วนะครับ ต่ำกว่าตอนโควิด สิบเก้า อีก
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็มองว่าน่าจะต่ำพอแล้วล่ะนะครับ น่าจะต่ำพอแล้ว แล้วก็เมื่อกี้นะฮะ ถ้าเห็นกราฟ monthly นะครับ จะเห็นว่า oversold ในระดับ monthly นะครับ oversold ในระดับ
อืม
monthly นะครับ เป็นการเปิด gap Bollinger Band ตรง สอง บาทนะครับ ถ้ามาดูกราฟระดับ weekly นะครับ ก็จะเห็นว่าเริ่มยืนนะเริ่มยืนนะครับ เริ่มมีแท่งเขียวบ้าง พอมาดูกราฟระดับ daily จะเห็นว่า หนึ่ง สัปดาห์ที่ผ่านมาเริ่มหยุดทำจุดต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยสำหรับหุ้น ที มิว หวังลุ้นในเรื่องของการเกิด technical rebound นะครับ คงไม่ได้หวังว่าจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นนะครับ แต่ว่า technical rebound เนี่ยมีลุ้นนะเพราะตอนนี้เนี่ยเขากำลังพยายามทดสอบอยู่นะครับ จุดที่หนึ่งนะฮะ นับย้อนไป สาม วันตรงนี้นะครับเขา backline ก็จะอยู่ตรงบริเวณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ เป็นต้านสำคัญ ซึ่งบังเอิญใกล้เคียงกับจุดกึ่งกลาง Bollinger Band พอดีตรง หนึ่งเจ็ดเก้า
ครับ
นะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดห้า ถึง หนึ่งเจ็ดเก้า เบรกผ่านแนวต้านตรงนี้ได้จะมีแรงซื้อขึ้นมานะสำหรับตัว ที มิว นะครับ ก็แนะนำเก็งกำไรถ้าผ่าน หนึ่งเจ็ดห้า และ หนึ่งเจ็ดเก้า นะครับอาจจะเล่นเก็งกำไรสั้นๆได้นะครับ
อืม
แล้วก็อาจจะยังไม่มองไกลนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอเป็นฟิโบนัชชีที่มองภาพใกล้นิดนึงตอนที่มันลงมาแรงๆรอบล่าสุดนะครับสำหรับตัว ที มิว นะฮะ ถ้าผ่าน หนึ่งเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ ต้านถัดไปนะครับ ขอยังไม่ไกลนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกคือมันยังเปลี่ยนเป็นขาขึ้นทันทีคงจะยากนะครับ คงต้อง
ค่ะ
สะสมพลังกันหน่อยนะหนึ่งเจ็ดห้านะครับแล้วก็หนึ่งเจ็ดเก้าผ่านได้ถัดไปต้านอยู่ตรงนี้นะครับแถวๆบริเวณหนึ่งเก้าสามหรือตัวเลขกลมๆก็คือสองบาทนะครับก็จะใกล้เคียงกับกราฟ monthly ตรงนี้นะครับที่ผมเปิดเอาไว้นะครับว่ามันเปิด gap Bollinger Band นะครับตรงสองบาทนะครับ
อือฮึโอเคค่ะ
เผื่อนิดนึงนะฮะถ้ามันเบรกไม่ผ่านเนี่ยนะฮะก็อาจจะ
ค่ะ
wait and see ก่อนนะเพราะว่าไม่รู้มันจะอยู่ตรงนี้นานไหมนะครับเพราะนั้นกลยุทธ์ตัว
อือฮึ ค่ะ
ที มิล คือผ่านค่อยตามนะครับผ่านค่อย follow
โอเคค่ะค่ะต่อไปค่ะ
ครับ
T plus ค่ะ
T plus นะครับสำหรับตัว T plus นะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูจากผมไม่ได้ตามพื้นฐานเขานะฮะว่ากำไรไตรมาสที่ผ่านมาหรือปีที่ผ่านมาเขาดีไม่ดียังไงนะครับแต่ถ้าดูจากภาพรวมตอนนี้เนี่ยราคาน้ำมันลง นะครับเพิ่งจะเด้งขึ้นมาไม่กี่วันเองนะฮะ
อืม
เม็ดพลาสติกถูกนะฮะตอนนี้เม็ดพลาสติกถูกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นที่เป็นลักษณะของเอ่อการเอาเม็ดพลาสติกมาใช้เนี่ยส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยกำไรจะดีกันนะครับอันนี้
ค่ะ
อืม
ผมไม่แน่ใจ T plus เป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าถ้าดูในภาพรวมเนี่ยจริงๆควรจะดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของความกังวลเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องพลาสติกเนี่ยช่วงเศรษฐกิจไม่ดีโดยปกติแล้วเราจะไม่กังวลกันเท่าไหร่นะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยถ้าดูจากภาพรวมนะฮะควรจะต้องดีนะครับแต่โอเคราคาหุ้นมันลงมานะครับก็อาจจะเป็นภาพของเอ่อในภาพรวมของเรียกว่าบรรยากาศการลงทุนแล้วกันนะครับสำหรับหุ้นเล็กแต่ว่าเมื่อกี้ผมดูผ่านๆตานะครับสำหรับตัว
ค่ะ
T plus เนี่ยผมเข้าใจว่า price to book คือต่ำมากแล้วนะครับแถวๆ ศูนย์จุดแปด นะต่ำ book นะครับแล้วก็ถ้าย้อนกันไปตั้งแต่
อืม
ไอ พี โอ นี่กราฟ monthly นะฮะจุดต่ำของเขาเนี่ยเคยต่ำสุดแถวๆบริเวณสัก ศูนย์จุดเจ็ดหก นะเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับอยู่ในระดับที่ต่ำใกล้เคียงกับวันที่เข้ามาตอนโควิด สิบเก้า ตอนที่เกิดโควิด สิบเก้านะครับตอนนี้เนี่ย
อือฮึ
valuation ของเขาในเชิงของ price to book เนี่ยต่ำระดับโควิดแล้วนะครับสำหรับ T plus ผมก็เลยมองว่า downside เนี่ยไม่น่าเยอะนะ downside ไม่น่าเยอะนะครับก็สอดคล้องกับราคาหุ้นเขานะครับจะเห็นว่าเริ่มที่จะสร้างฐานมีจังหวะ error วันนี้นะครับเป็นหางยาวนะครับแต่เริ่มสร้างฐานเริ่มทำจุดหยุดหยุดทำจุดต่ำนะฮะก็อาจจะดูแนวรับแถวๆนี้นะครับเก้าสิบห้าตังค์นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามี
อืม
error หลุดแถวๆบริเวณเก้าสิบสองตังค์อันนี้ stop loss ก่อนนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าดูจากวันนี้เนี่ยโอกาสเกิดน่าจะน้อยนะครับเพราะเกิด error ปุ๊บมีแรงซื้อกลับนะครับเพราะฉะนั้นก็รับแถวๆสักเก้าสิบห้านะครับแล้วก็ stop loss แถวๆบริเวณสักเก้าสิบสองนะครับเผื่อไว้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาฟื้นตัวขึ้นมาได้เนี่ยจุดกึ่งกลาง Bollinger Band ตรงหนึ่งบาทเป็นจิตวิทยาพอดีด้วยนะครับจะเป็นต้านแรกและต้านถัดไปก็จะอยู่ตรงนี้นะครับกรอบ high เดิมตรงนี้บริเวณหนึ่งศูนย์สี่เพราะฉะนั้นหนึ่งบาทจนถึงหนึ่งศูนย์สี่ถ้าเบรกผ่านได้จะมีแรงเก็งกำไรตามทันทีนะครับเป็นลักษณะการเกิด
อืม
technical rebound ก็มีโอกาสนะครับในส่วนของแนวต้านถัดไปถ้าเกิดว่าเขาเบรกผ่านนะครับมาดูแนวต้านถัดไปก็อาจจะมีลุ้นนะครับแถวๆบริเวณ หนึ่งจุดหนึ่งงั้น หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ หนึ่งจุดสอง นี่อาจจะสูงไปนิดนึงถ้าตลาดไม่เป็นใจนะครับก็อาจจะสักตรงเนี้ยหนึ่งบาทแล้วก็หนึ่งศูนย์สี่และ
อืม
หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับแนวต้านสำหรับตัว T plus ถ้าเกิดว่าจะมี rebound นะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วต่อไปค่ะชิคค่ะ
ครับสำหรับหุ้นชิคนะฮะโอ้ลงมาเยอะนะครับแต่ก็เข้าใจได้นะครับหุ้นในกลุ่มที่ขายพวกเฟอร์นิเจอร์ตอนนี้ก็ลงมันทั้งแผงเหมือนกันหมดนะครับ
อืม อืม
อาจจะมีฟื้นขึ้นมาบ้างอย่างตัว Home Pro นะครับแต่ว่าตัวอื่นส่วนใหญ่ก็ลงกันนะครับสำหรับหุ้นชิคเนี่ยนะตอนนี้นะครับแนวโน้มภาพใหญ่คือขาลงแน่นอนนะครับและเช่นเดียวกันนะครับในเชิงของ price to book ผมว่าน่าจะคล้ายๆกับตัว T plus นะครับก็คือลงมาเรียกว่าต่ำ
ค่ะ
book รุนแรงมากแล้วนะครับสำหรับหุ้นชิคนะครับตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า เท่า book นะครับคือค่อนข้างถูกนะครับแล้วก็ย้อนกลับไปโหนี่กราฟขอกลับมัน weekly แล้วกันนะฮะอันนี้ตั้งแต่ ไอ พี โอ นะฮะต่ำที่สุดตั้งแต่ ไอ พี โอ แล้วสำหรับหุ้นชิคนะครับอันนี้ไม่ได้ตามพื้นฐานเหมือนกันว่ามีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาการอย่างไรนะครับแต่ถ้าดูจากกราฟอย่างนี้เนี่ยก็ในเชิงของ price to book มันก็น่าจะต่ำมากพอแล้วล่ะนะครับตอนนี้นะครับขออย่างเดียวให้เขาเริ่มออกข้างและหยุดทำจุดต่ำใหม่ก่อนนะครับเพราะว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมายังมีการทำจุดต่ำใหม่อยู่นะครับขอรอดู
อืม
wait and see สักหนึ่งสัปดาห์นะฮะให้ทำหยุดหยุดทำจุดต่ำใหม่ได้อาจจะเกิด technical rebound นะครับเพราะว่าความที่เขาถูกมากๆนะครับ
ค่ะ อืม
ตรงนี้นะครับอยากให้ดูนะครับถ้าเกิดว่าออกข้างได้ไม่มีการทำจุดต่ำใหม่ไม่มีการต่ำกว่ายี่สิบแปดตังค์เนี่ยนะครับเริ่มออกข้างแถวๆสามสิบตังค์เนี่ยก็จะมีแนวต้านตรงนี้ก่อนนะครับจุดที่หนึ่งคือสามสิบสามตังค์นะครับแล้วก็บังเอิญจุดกึ่งกลาง Bollinger Band กับเส้น Trend Line ตรงนี้ก็จะอยู่แถวๆบริเวณสามสิบสี่ตังค์นะเพราะฉะนั้นถ้า
อืม
rebound นะครับสามสิบสามตังค์ถึงสามสิบสี่ตังค์เบรกผ่านได้มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบนะฮะแต่ยังไม่ไกลนะครับผมขอแถวๆสามสิบหกตังค์ก่อนพอนะครับสามสิบสาม
ค่ะ
สามสิบสี่และสามสิบหกนะจะเป็นแนวต้านขออย่างเดียวอย่าทำจุดต่ำใหม่นะครับแล้วก็ให้เขาเลี้ยงตัวเองได้สักหนึ่งสัปดาห์ก่อนดีกว่านะครับสำหรับหุ้นชิค
อืม
ครับ
ค่ะก็นอกจากมีเฟอร์นิเจอร์แล้วขอตัวสุดท้ายนะคะไทไตเติ้ลค่ะอสังหา
โทษทีนะครับหุ้นอะไรนะฮะ
ไตเติ้ลค่ะ
อ๋อไตเติ้ลนะครับร่มโพนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าตัวนี้อสังหาภูเก็ตนะครับจริงๆเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นผู้บุกเบิกเลยแล้วกันนะครับอสังหาภูเก็ตนะครับสำหรับไตเติ้ลนะครับคนอื่นๆเนี่ยอสังหาคนอื่นตอนนี้ตามไตเติ้ลกันลงมาหมดนะครับก็ถือว่าเขาเป็นเจ้าตลาดแล้วกันแต่ว่าการที่มีคนอื่นเข้ามาตามกันเนี่ยก็อาจจะทำให้เรียกว่าปลาเรียกว่าบ่อตกปลาในบ่อเดียวกันนะครับปลาก็
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
มีจำนวนเท่าเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นความเสี่ยงหนึ่งที่ทำให้หุ้นไตเติ้ลเขาอาจจะตื้อๆไปบ้างนะครับคือมีเพื่อนเข้ามาแข่งกันเยอะที่ภูเก็ตนะครับแต่ในภาพรวมเท่าที่คุยกับผู้บริหารเนี่ยก็ถือว่าไตเติ้ลเนี่ยภาพลักษณ์นะครับแล้วก็เรียกว่าชื่อเสียงของเขาที่ภูเก็ตแล้วก็พวกเอเจนซี่ต่างๆสำหรับต่างชาติที่จะมาซื้อโดยเฉพาะจากรัสเซียจากยุโรปเนี่ยค่อนข้างดีนะฮะดีกว่าคนอื่นนะครับแล้วก็ฐานลูกค้าเป็นคนละกลุ่มนะครับของเขาเนี่ยเป็นต่างชาติค่อนข้างชัดนะครับเป็นรัสเซียเลยแหละนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับตัวไตเติ้ลพื้นฐานผมว่าไม่น่ามีปัญหานะครับถ้าดูจากกราฟแล้วกันนะฮะมาดูจากกราฟนะครับตอนนี้เนี่ยเขาสู้เส้นสองร้อยวันอยู่นะตรง
ค่ะ อืม
อืม
สี่บาทนะครับเป็นแบบ อี เอ็ม เอ นะครับแล้วก็ เอส เอ็ม เอ อยู่ตรง สี่ศูนย์สี่
ค่ะ
นะสู้ตรงนี้อยู่นะครับแล้วพอผมตีกรอบลงมาเนี่ยจะเห็นกรอบเขาบีบแคบมาเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับตัวไตเติ้ลแนวรับตรงสามเก้าสี่นะครับอย่าหลุดนะฮะถ้าหลุดความพยายามที่ผ่านมาเสียเปล่านะครับอาจจะต้องลงไปกันอีกรอบหนึ่งแถวๆ สามจุด แปด แต่ถ้าไม่หลุดนะครับแนวต้านที่เขาจะต้องขึ้นไปเผชิญก่อนนะครับต้านแรกอยู่ตรงนี้นะครับจุดกึ่งกลาง Bollinger Band สี่ศูนย์หก และถัดไปนะครับแถวๆบริเวณ สี่หนึ่งสอง นะ สี่ศูนย์หก สี่หนึ่งสอง เบรกผ่านได้สวยนะครับมีโอกาสที่จะไปต่อนะสำหรับตัวไตเติ้ลเพราะฉะนั้นนะครับกลยุทธ์สำหรับตัวไตเติ้ลเบรกค่อยตามก็ได้หรือรับแถวๆสามเก้าสี่นะครับเพราะว่าถ้าเบรกได้เนี่ย
อืม
high เดิมตรงนี้รออยู่ได้เลยนะครับแถวๆสี่สองสองนะฮะ
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณมากเลยค่ะพี่มิ้งวันนี้
ครับ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ขอบคุณ
ครับสวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับ